เรือนไทยสาครเป็นเรือนไทยที่อยู่ตลาดสามชุกสุพรรณบุรี ข้างในมีสถานที่มีทั้งคาเฟ่ มีสถานที่ที่ถ่ายภาพยนตร์แม่นาคพระโขนง และมีสถานที่อีกหลายสถานที่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าในเรือนไทยนี้มีอะไรบ้างนะคะ
สุพรรณบุรี ตลาดร้อยปีสามชุก บางคนคุ้นบางคนเคยไป บางคนไม่เคยไป ไปล่องเรือไปเรือนไทยสาคร เป็นเรือนไทยที่มี การถ่ายทำภาพยนตร์พระโขนง เพกต้าเห็นที่เรือนไทยติดภาพเอาไว้เจ้าของเรือนไทยนะลุงเชงลุงเชงนี่คือคนขับเรือที่นั่งไปชื่อว่าเรือแม่สาคร
ลูกทัวร์เรากำลังเอาลงจากเรือ
ตอนขึ้นไปบนเรือไม่รู้หรอกว่าคนขับเรือคือลุงเชง
ลูกทัวร์ลูกทัวร์ ลูกทัวร์ welcome ค่ะลูกทัวร์ยินดีต้อนรับนะคะลูกทัวร์
ไปรู้อีกทีตอนถึงเรือนไทย แล้วภรรยาของคุณลุงเชงอ่ะ ก็เป็นคนที่บรรยาย
ยินดีต้อนรับ
ประวัติของเรือนไทยแล้วคุณลุงเชงอ่ะมีภรรยา
พี่แรก พี่บ๊อบ
4 คนทุกคน
พี่โจ
โอ้แบบเซอร์ไพรส์มาก แล้วเรือนไทยแต่ละห้องเนี่ยก็มีประวัติด้านหลังเรือนไทยก็ทำเป็นร้านกาแฟด้วย มีของโบราณตกแต่ง มีหลายๆห้องนะที่เป็นของเก่าเก็บเก่าเลยนะ มีห้องฉายภาพยนตร์ โบราณอะที่ใช้ สมัยก่อนมันจะมีเครื่องฉายหนังโบราณ เครื่องเล่นที่เปิดวิทยุเปิดเสียงอะเขาเรียกที่บ้านของลุงเชงอะคุณยายบอกว่าอันนี้คือแอมลอดในบ้านเรือนไทยนี่คือน่าสนใจมาก เพกต้าประทับใจสุดๆ ของเก่าหลายอย่างอะเราหาไม่ได้แล้วอะเทปคาสเซ็ตอย่างเงี้ยแผ่นเสียงอย่างเงี้ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณอย่างตู้เก็บของบางอย่างนะ มีแฟบมีของแต่สมัยยังไม่เกิดเยอะแยะเลยทุกคน ตื่นเต้นนะ ถ้าใครไปอ่ะบอกเลยว่าถ้าสามชุกเนี่ยต้องนั่งเรือนะแม่น้ำท่าจีนแล้วก็ ฟังลุงเชงบรรยาย ลุงเชงจะบรรยายตั้งแต่ขึ้นเรือเลย ว่าเราล่องเรือมาซ้ายขวามีอะไรแล้วไปถึงเรือนไทยก็ได้
ตอนนี้เราฟังเพลงกันก่อนค่ะ เขาเรียกว่าแอมหลอด
คุณยาย ภรรยาของลุงเชงบรรยายต่ออีกโอ้ happy สุดๆ
ยังใช้งานได้ดีนะจ๊ะ ต้องเผาหัวก่อนจ้า
มีน้องหมาด้วยเต็มเรือนเลย
ให้ร้อนยิ่งร้อนยิ่งแจ่ม อย่างพัดลมของเรานะ ไม่ได้ส่ายหน้าได้อย่างเดียวค่ะ พยักหน้าได้ นี่แหละแอมหลอด มาร้านทูหรือร้านสองนะคะ ยังใช้งานได้ดี
โอ้ย
พยักหน้าได้นะจ๊ะ เดี๋ยวหอดนตรีไทยนะคะ ถ่ายทำเรื่องแม่นาคค่ะ เดี๋ยวเราเดินดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหาของนางเอกเรนูค่ะ เรื่องกองกรรมนะคะ
อันนี้ก็เป็นหาขนมหวานในเรื่องกองกรรมนะคะ
ขออนุญาต ห้องนี้เป็นห้องที่เคยมีการถ่ายภาพยนตร์หรือถ่ายละครแม่นาคพระโขนงทุกคน ไม้หาบ แบบโบราณโบราณ
ท่านไม่น่าไปใจได้ค่ะ
มีกระต่ายด้วย
อุปกรณ์โบราณ ดูเอาทุกคนอุปกรณ์เครื่องครัวหม้อ ที่โม่กระต่าย โอ่งตู้กับข้าว ตู้ข้าวมีอะไรไปดูดิ ว่ามีหม้อหนึ่งใบ กระต่ายตะเกียง โอ้อุปกรณ์เครื่องครัวโบราณโบราณทุกคน โอ่ง ห้องนอนนี่ทุกคนห้องนอนแบบโบราณมากทุกคน ฝาผนังคันช่องเห็นไหมโต๊ะโบราณนี่ เก็บไว้ ภาพแห่งความทรงจำแบบโบราณบ้านไทยไม้เก่าทุกคน เจ้าของบ้าน ขอ ให้เจ้าของบ้านมีความสุขจงเจริญเราได้มาเที่ยวบ้านของท่าน
ออกใหม่กินไม่ทันกระลอกนี่นะ
นี่เมื่อก่อนเลี้ยงอะไรครับเนี่ยกรง
อันนั้นแต่ก่อนเลี้ยงนก
เชอรี่ไทย อยากอาบน้ำที่ไหน ร้านตัดผมทุกคน ร้านตัดผมเดินสาคร
ขอแป๊บนึง นั่นนี่8 ปีนะครับ หลายปีนะครับเก่ามากครับพอภาพยนตร์นี้นะครับเชิญเลยครับ
ข้างในจะถ่าย
ภาพยนตร์35 ปีนะครับ นี่เป็นวันเกิดที่ใจท้ายเลยนะครับ ครบอายุ98 ปีเก่งๆนี่คือภาพยนตร์สมัยก่อนใช่ไหมฮะ ตรงนี้นะครับ นี่ดาราคนนี้มีชีวิตอยู่นะครับพิชรานะฮะ ครั้งแรกที่เข้าโรงภาพยนตร์เอ็นไทยมาปี08นะครับ มีเพลงคู่ขวัญในสมัยนั้นแหละครับ ดาราตาน้ำผึ้งนะครับ เอานะครับนอนต้อนผัวผัวก็มาแล้วครับ ต้องพลาดมาที่ลูกมันนะฮะ ผมต้องพลาดไปกับข้าวที่เก่งนะ
เครื่องฉายหนัง
เก่านะครับ
แบบโบราณโบราณนี่เป็นลุงเชง
เดี๋ยวเราเข้าพิพิธภัณฑ์กันดีกว่านะครับ
เจ้าของ เรือน
เอาทางนี้ฮะเอาทางนี้ได้เลยนะครับ
ไทย
มีอะไรนี่ หนังดีๆนะครับพอแล้วครับ
แปดมีโอ้โห
เราจะมีเทปโบราณนะครับนี่คือเทปโบราณนะฮะ เป็นเทป8 แท็กนะฮะซึ่งมีเหลืออยู่ใน
คืนเดือนง่ายเคล้ากับเสียงซ้อดังอีอ่อนอดังอีอ่อนออนหรือยังหากว่ายังโปรดฟังเสียงซ้อแทนหัวใจถึง
พี่แอมบอกนะฮะเข้าพิพิธภัณฑ์ได้ฮะเชิญเลยครับ ผมจะอวดก็ได้
เจ้ามารึงใจเก็บดอกไม้สอดใส่แกมผม อายมาร้องเป็นเพลงลำวงคิ้วเจ้าคงสายใจกันอายย้อนกลับมา พร้อมสีซอให้เป็นสัญญา ลากันนาพร้อมซอหล่อนอ่อนอีอ่อนอ่อนอีอ่อนอ่อน
อุปกรณ์โบราณ ของใช้โบราณ โบราณมาก
อายลาสาวก่อนคืนนาจรอายอนกลับมาพร้อมสีซอให้
แอมลอดแอมลอด
ประเภทล็อกนะเนี่ย ดีกันในคะแนนเนี่ย เรามาเป็นดูลูกสาวเขาจะทำคุณสร้างลูกสาวของมันนะฮะ โอ้ยแผ่น นะสายกันนิ่งๆนะเนี่ยฮะ สายกันดีดี ไม่ดีฮะไม่ดีกันรุนแรงเป็นเหล็กหมดทั้งตัวครับ อันนี้ผมทิ้งไงตอนนี้ผมจะได้ตังค์เนี่ยผมไปที่บ้านที่แรกที่เจ็บ นี่เข้าไปเนี่ย มาโลอ่ะสมัยก่อนไม่มีรถคนเข้าไปอ่ะ พาเข้ามาปี ประมาณ ไปที่13ตอนนี้65แล้ว
โอ้ยเทปคาสเซ็ตเทปคาสเซ็ตโบราณ ดูจากชื่ออัลบั้มทุกคน เป็นไงล่ะ หาดูยากมาก เด็กรุ่นนี้หาดูยากนะเทปคาสเซ็ตเนี่ย ใครจะรู้จักเทปคาสเซ็ตเนี่ยดูเดดูอัลบั้มแต่ละอัลบั้มนี่คือเกิดกันทันหรือเปล่า
ทุกคนเนี่ยนี่คือแผ่นเสียงรุ่นเก่านะ
ไม่ใช่ซื้อใหม่
เพกต้าก็เกิดไม่ทัน
อันนี้นะเอาไม้มาใส่ใหม่อันนี้หน้าต่างเก่า
ลุงเชง นี่คือเจ้าของบ้านทรงไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเห็นลุงเชง ในโซเชียลลุงเชงดังมากสุดยอดขอบคุณค่ะลุงเชง
นี่แหละครับ นี่ครับพ่อผมนะฮะนอนในสุสานนะครับ
โอ้ย นี่พ่อลุงเชงทุกคน
นะฮะไปจีนให้หลามนะฮะ
เป็นจีนไหหลาม
นะผมเกิดนะครับมาเข้ามาเมืองไทยก็มาขายกาแฟนี่แหละครับ
นี่เรื อพ่อลุงเชงทุกคน ทุกคนมานะมาที่สามชุกนะบ้านลุงเชงเหมือนพิพิธภัณฑ์เลยมาเลย
ใครไปเห็นถังน้ำโบราณนี่คือถังน้ำนะถังน้ำ
อ๋อนี่ถังน้ำโบราณ
เพื่อจะเติมกาแฟแล้วครับ
อันนี้ร้านคาเฟ่
ไม่มีร้าน
ชาไทย
ภรรยาลุงเช
อันนี้ชาไทยของใครเอ่ย
ง ชาไทย เอาไปเสิร์ฟชาไทย
อะไรของใครคะ
สาครพาณิชย์ เรือนไทยบ้านลุงเชง เสื้อก็มีนะคะเสื้อลุงเชงเรือนไทยสาครแวะมาอุดหนุนได้ มาชมเรือนไทยชมประวัติเรือนไทย มาเที่ยว ที่บ้านลุงเชงได้นะคะ มีคุณยายน่ารักน่ารัก ช่วยเป็นไกด์ให้เราด้วย
จัว
น้องจวน bye bye อุ้ยน้องหมาบ้านลุงเชงนะเนี่ยตัวเองน่ารักจริงเลยน้องจวง
ชอบคุย
ชอบอยากให้ไปเที่ยวจริงๆสนับสนุนด้วย ของไทยเรือนไทยของโบราณของเก่า ควรจะเห็นควรจะรู้เอาไว้หาไม่ได้ดูง่ายเลยนะ Enjoy ทุกคนไปแล้ว